สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับแม่บ้านออนไลน์บายเทียนเทียนกันอีกแล้วนะคะ EP 5 แล้วนะคะ วันนี้เทียนก็ได้ไป ช็อปอีกแล้วนะคะช็อป Lazada เหมือนเดิมนะคะ ได้เครื่องปั่นผลไม้แบบพกพามานะคะ ของยี่ห้อ Xiaomi ค่ะ รุ่น PINLO Pinlo หรืออะไรสักอย่างนะคะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ข้างในนะคะฝาเห็นไหมคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการปั่นน้ำผลไม้นะคะ ส่วนด้านในก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ คู่มือก็เป็นภาษาจีนนะคะ เขาก็จะบอกเกี่ยวกับวิธีใช้นะคะ รุ่นนี้อะค่ะ เป็นแบบสาย USB นะคะ ที่เทียนซื้อมา พอดีว่าตอนที่ซื้อมาค่ะ เขาก็ present ดีมากเลย ก็เลยสนใจ อันนี้เป็นฝานะคะ สายชาร์จ มีสายชาร์จมาให้ด้วย ห่อมาให้ดีมากเลยนะคะ โอ้ พอแกะออกมาแล้วก็จะได้ ขวดแบบนี้นะคะ ตัว ขวดอะค่ะ เขาจะมีปริมาณให้เราวัดด้วยนะคะ ทั้งหมดก็ 350 ml นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องปั่นนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบเราหมุนหมุนหมุนออกมาแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบ 4 ใบพัดนะคะ แบบใหญ่เลย แล้วก็เป็นสแตนเลสนะคะ ตัวเนี้ยเขา ทำมาอย่างดีนะคะ ก็คือด้ามที่เป็นตัวคมๆอะค่ะ เขาจะแบบกดลงไปข้างล่างเพื่อที่ว่าจะไม่ให้เกิดอันตรายเวลาที่เราเผลอเอานิ้วแบบไปโดนอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ส่วนเวลาที่เราปั่นนะคะ เขาก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้เรานะคะ ให้เรากดนะคะ กดค้างไว้นะคะ แล้วมันก็จะหมุน แต่ตอนนี้ เทียน เขาทำแบบเป็นระบบนิรภัยนะคะ คือถ้าไม่มีอะไรเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยมันก็จะไม่ปั่นนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาลองดูตอนที่เราใส่น้ำผลไม้ ใส่ผลไม้ลงไปนะคะ ว่าความแรงของมันจะขนาดไหนนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ ตัวนี้เป็นแบบพกพาเนาะ เราก็พกพาไปไหนก็ได้ อย่างเช่นเราจะไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอาไปด้วย แล้วก็ปั่นน้ำผลไม้ให้เพื่อนเราทานได้นะคะ ขนาดก็กระทัดรัดนะคะ แล้วก็สีก็สวยด้วยดูสิ สีสะอาดมากเลยนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ เหมาะกับเทรนด์ยุคนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝานะคะ เวลาที่เราทาน เวลาที่เราหมุนปั่นเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ทำอย่างนี้ แล้วเราก็หมุนออก คว่ำลง แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนออก หมุนออกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้น้ำ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา อย่างนี้ได้เลย แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เขาก็ให้มาเป็นสายชาร์จนะคะ สายชาร์จ 1 เส้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองปั่นกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ล้างทุกอย่างไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำปั่นผลไม้นะคะ จากเครื่องปั่นของ Xiaomi กันนะคะ วันนี้นะคะ เทียนมีอะโวคาโดนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ จะปั่น2อันนี้รวมกันลองดูนะคะ แล้วก็มาหั่นก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้เทียนให้แม่ค้าเลือกให้ เป็นแบบอันที่มันสุกแล้ว เพราะว่าพร้อมทานเลยนะคะ ตัวอะโวคาโดเนี้ยดีมากเลยนะคะ หูดูสิ สวยเลย เพราะว่ามันเป็นไขมันดีนะคะ ปกติแล้วเราทานอะไรเข้าไปมันก็จะเป็นไขมันเลว เพราะฉะนั้นถ้าเราได้กินอะโวคาโดเราก็จะได้รับไขมันดีนะคะ ช่วยในเรื่องของการหมุนเวียนของเลือดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราใช้อย่างละครึ่งครึ่ง เดี๋ยวเรามาหั่นแอปเปิลก่อนนะคะ แอปเปิลน่ะเราหั่นให้บางๆนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นมันอันเล็กเนาะ อะโวคาโดให้เราปอกเปลือกก่อนนะคะ เอาแค่เนื้อนะคะ สุกกำลังดีเลยอะค่ะ ไม่เละมาก จริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะเทียนไม่เคยรู้จักอะโวคาโดเลยนะ พี่คนที่อยู่ออฟฟิศอ่ะเขาก็เอามากินน่ะเราก็ เห็นแต่เราก็ไม่รู้จักว่ามันคืออะไรเราก็ไปถามพี่เขาว่าพี่อันนี้มันลูกอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้จักเนาะพี่เขาบอกอะโวคาโด อะโวคาโดตอนแรกเราก็ว่าอุ้ยมันเป็นผลไม้ที่ ราคามันต้องแพงแน่เลยเพราะว่า ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นใครกินอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ทุกคนนิยมทั้งเอามาทำเครื่องดื่มนะคะเอามาทำ พวก อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามาทำเครื่องสำอางเงี้ยเราก็ได้รู้จักอะโวคาโดมากขึ้น แล้วก็เลย ลองไปหาซื้อมากินนะคะ ที่บ้านเราขายด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในเว็บได้นะคะเดี๋ยวเทียนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเผื่อใครที่หาอะโวคาโดทานในราคาถูกๆนะคะแต่ว่ามันเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะปลูกในบ้านเราเองนะคะแต่ก็ได้วิตามินเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะข้อดีของเขาคือเขาปลูกแบบออร์แกนิกนะคะเขาไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะคะไม่ได้ใส่สารเร่งโตไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใส่อะไรเลย ก็คือเป็นแบบออร์แกนิก 100% เลยนะคะก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวขอเอาไปล้างอีกรอบนึงก่อนนะคะ ค่ะเราก็ได้วัตถุดิบของเรามาแล้วนะคะ ให้เราเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราปั่นเข้าไปอะค่ะ เราก็จะได้ใส่น้ำเข้าไปมันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ เทสเครื่องปั่น Xiaomi ใส่น้ำเข้าไป นะคะ เวลาที่เรา ใส่เราก็ใส่อย่างนี้ แล้วก็หมุน อย่าไปแบบว่าคว่ำลงนะคะเดี๋ยวมันหกหมดนะคะแบบช่วงนี้ต้องมีสตินิดนึงนะคะ ก็คว่ำลง แล้วก็กด นะคะ ให้เราเอียงนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้มัน ปั่น ส่วนที่ยังไม่ได้ปั่นนะคะ เอียงลงเอียงขึ้นนะคะ เอียงลงเอียงขึ้น โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ดีตรงที่ว่าเราได้ทานกากของน้ำผลไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าเทียนเคยเข้าไปดูคลิปของอาจารย์หมออะค่ะ ท่านก็บอกว่าถ้าเราดื่มน้ำผลไม้ที่ไม่แยกกากอะจะช่วยบำรุงร่างกายได้มากกว่านะคะ เดี๋ยวเราเตรียมแก้วนะคะ นี่นะคะ ได้แก้วหนึ่งพอดีเลย น้ำน้อยไป <laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าเอาใหม่นะคะ ไม่ค่อยหวาน เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าใส่น้ำผึ้งลงไป แต่รสชาติมันก็จะมันๆนะคะ มันๆ แล้วก็หวานนิดๆนะคะ อร่อยดี แต่จะออกเป็นเหมือนฟรุตตี้มากกว่า ถ้าใส่น้ำแข็งเข้าไปเนี่ยน่าจะดีเลย ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ดีๆนะคะ จากช่องแม่บ้านออนไลน์บายเทียนเทียนนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้เทียนทำคลิปอะไรนะคะ ก็แนะนำกันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย